สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แม่มะลิเรามาทานส่วนแบ่งอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ปวดขานะคะ คุณแม่จ๋าก็ขาหายบวมแล้วนะคะ อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมตตาป้อนผลไม้คุณยายนะคะ คุณยายก็เจ็บสะสมคะแนนนะคะ ได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้าแล้วก็ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ เพื่อเป็นอาหารเสริมนะคะ เก็บสะสมซื้ออาหารหลักให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ บุญกุศลของพวกท่านยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ หนุนนำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอสาธุบุญด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆจ้า ดูคุณยายเราทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาคุณยายไม่เคยลืมนะคะ ขอบพระคุณแม่พระพ่อพระทุกท่านเลยนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้าคุณยายก็จะทานต่อนะคะ ขอบพระคุณค่ะ